ก็มีคำสั่งจากทักษิณชินวัตร ให้อดีตสสพรรคพลังประชาชน ไปสังกัดพรรคเพื่อไทย แต่มีกลุ่มหนึ่งไม่ไปสังกัดพรรคเพื่อไทยก็คือกลุ่มของ นายเนวินชิดชอบ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะครับ ทบทวนให้ฟังว่ามันจบแล้วครับนายภาคที่หนึ่งเป็นยังไง มันจบแล้วครับนายภาคที่หนึ่ง นั่นคือวัน ที่ นายสมัคร สุนทรเวช ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี สาเหตุที่นายสมัครสุนทรเวชไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ นายสมัครพ้นจากตำแหน่งเพราะไปรับค่าจ้างเอกชนซึ่งผิด กฎหมาย ไปทำงานเป็นพิธีกรรายการ ชิมไปบ่นไปในขณะที่ตนเองยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่เขาเรียกว่ารับ ค่าตอบแทนจากภาคเอกชนซึ่งกฎหมายปปช.ห้ามไว้ นายสมัครหลุด แต่นายสมัครก็สามารถกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีก และวันที่จะโหวตเลือกนายสมัคร ก็ญาติพี่น้องและสมุนบริวารของทักษิณชินวัตรเนี่ยครับ ไปยืนขวางประตูห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎร เมื่อก่อนสภาผู้แทนราษฎรยังตั้งอยู่ถนนอู่ทองใน ขณะที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรกดออดเรียกประชุมเพื่อโหวตให้ความเห็นชอบ นายกรัฐมนตรีซึ่งว่างลง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชาชนในขณะนั้นยังชื่อพรรคพลังประชาชนก็พยายามที่จะเดินเข้าไปในห้องประชุมเพื่อที่จะลงคะแนนเลือก นายสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง แต่คนที่มายืนขวางประตู ก็คือญาติพี่น้อง ของ ทักษิณชินวัตร สสที่ใกล้ชิด ญาติพี่น้องของทักษิณชินวัตรยืนขวางประตูไว้ แล้วก็บอกไม่ให้สสพรรคพลังประชาชน เข้าห้องประชุมบอกว่าไม่ต้องเข้าไม่วันนี้ไม่มีการโหวตนายกให้ทุกคน ออกไปจากห้องประชุม สรุป ประชุมไม่ได้ นายสมัครสุนทรเวชวันนั้นก็รู้ว่าตัวเองถูกหักหลังก็เดินก้มหน้า ออกจาก สภาผู้แทนราษฎรกลับไป แล้ว ก็มีการนัดหมายกันอีกครั้งหนึ่ง ก็จึงมีการโหวตเลือก น้องเขยของทักษิณชินวัตรก็คือนายสมชาย วงศ์สวัสดิ์ เป็นนายกรัฐมนตรี นี่คือปฐมเหตุ ของ เหตุการณ์มันจบแล้วครับนาย ภาคที่หนึ่ง นายสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นผู้แทน ประธานเป็นนายกรัฐมนตรี ได้ไม่กี่วัน ศาล รัฐธรรมนูญก็วินิจฉัย ยุบพรรค พลังประชาชน นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็หลุดจากตำแหน่ง พรรคพลังประชาชนถูกยุบ ก็มีคำสั่งจากทักษิณชินวัตร ให้อดีตสสพรรคพลังประชาชน ไปสังกัดพรรคเพื่อไทย แต่มีกลุ่มหนึ่งไม่ไปสังกัดพรรคเพื่อไทยก็คือกลุ่มของ นายเนวินชิดชอบ และกลุ่มของนายเนวินชิดชอบก็ไม่โหวตให้ความเห็นชอบ พลตำรวจเอกประชาพรหมนอก ซึ่งตอนนั้นไม่ได้อยู่พรรค เพื่อไทยนะครับอยู่พรรคเพื่อแผ่นดินมีสส9คนแต่พรรคเพื่อไทยไปชูขึ้นมาเพื่อที่จะ แข่งกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่ง ก็เหมือนกับตอนที่พรรค เพื่อไทย ลงคะแนนเลือกนายธนาธร วันนั้นพรรคเพื่อไทยก็รู้ว่า เมื่อกลุ่มของคุณเนวินชิดชอบ30 กว่าคนเนี่ยไม่มาอยู่ในพรรค เพื่อไทยหลังจากพลังประชาชนถูกยุบก็เป็นอันแน่ว่ากลุ่มนี้ น่าจะแยกตัวออก ไปเป็นอิสระ และสุดท้ายก็มีการแถลง และก็มีประโยค อมตะ ที่ทุกคนที่ฟังในวันนั้น จดจำ จนขึ้นใจก็คือมันจบแล้วครับนาย การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งมาจากพรรคเพื่อแผ่นดินแต่เพื่อไทยหนุน จึงแพ้ ต่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นั่นคือมันจบแล้วครับนาย ภาคที่หนึ่ง ทีนี้มาเรื่องของการ จบแล้วครับนายภาคที่สอง ประวัติศาสตร์มันก็ซ้ำรอยสิครับ มันจบแล้วครับนายภาคที่สอง อาการ ที่แสดงให้เห็นชัดว่ามันจบแล้วครับนายภาคที่สองก็คือ ผล ของการประชุม คณะกรรมการ บริหาร พรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้ ผมก็ถือว่าเป็นคนที่ เอาเป็นคนเดียว ไม่ใช่เป็นคนแรกเป็นคนเดียว ที่บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ มีสัญญาณ ไม่เข้าร่วม รัฐบาล พรรคเพื่อไทย สมุนหรือแฟนคลับของพรรคเพื่อไทยก็ ถล่มเฟซบุ๊กผมหลังจากที่ผมโพสต์ไป ผมโพสต์ก่อนที่ จะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคซะอีกนะครับโพสต์ตั้งแต่ตอนเช้า แล้วก็วันก่อนนู้น ก็โพสต์นะวันที่30ก็โพสต์วันที่31ก็ ย้ำไปอีกตอนเช้า ทำไมผมจึงจับอาการนี้ได้ที่จับอาการนี้ได้เพราะ ถ้า คนเป็น หัวหน้าพรรค และกรรมการบริหารพรรคการเมือง ถ้าอยู่ร่วมรัฐบาลด้วยกัน ที่เห็นนายสุชาติชมกลิ่น และ นายธนกร ไปยืนแถลงข่าวร่วมกับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ต้องรู้สิครับ ต้องรู้สิว่านายสุชาติชมกลิ่น กับนาย ธนกรเนี่ยอยู่กับใคร เพราะนายสุชาติชมกลิ่น กับนายธนกรเนี่ย ไม่ได้อยู่ในพรรครวมไทยสร้างชาติแล้ว เป็นกลุ่มเดียวกับสสที่มีชื่อว่าคุณออย ขอประทานอภัยจำชื่อจริงของสสหญิงผู้นี้ไม่ได้เขาเรียกว่าคุณออยผมก็เรียกว่าคุณออย แต่รู้ว่าคุณออยนี่ เป็นเลขาคนสำคัญของเจ้าสัวพลังงาน และเจ้าสัวพลังงานก็เป็น ผู้ที่หนุน พรรคโอกาสใหม่ และก็เพื่อนของเจ้าสัวพลังงานก็คือนายจตุพรบุรุพัฒน์ มาเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพาณิชย์และ มีโอกาสที่นายจตุพรบุรุษพัฒน์จะเป็นหัวหน้าพรรค โอกาสใหม่ หรือจะเป็นเลขาธิการพรรค ดังนั้นการที่คุณสุชาติสสสุชาติสสธนกรเนี่ย ไปปรากฏตัว สนับสนุนพรรคภูมิใจไทยนี่ เกมเนี่ย มันชัดเจนว่า เพื่อไทย ไม่มีวันได้เสียงข้างมาก ไม่มีวันได้เสียงข้างมาก แต่ด้วยความลุกลี้ลุกลน ของเลขาธิการพรรค และก็รัฐมนตรี ช่วยกระทรวงสาธารณสุขจากพรรคประชาธิปัตย์เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์และรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุข ไปตามขบวนของ นายภูมิธรรมเวชยชัยไปโผล่ ที่พรรคประชาชน อันนี้เขาเรียกว่า ผิดคิว คือ ออกตัวแรง ภาษาการเมืองบอกว่าออกตัวแรงผิดคิวและเชื่อในสิ่งที่ไม่ควรเชื่อ เอาล่ะครับ แต่ผลสรุปคนเราที่นั่งเจรจากันพูดคุยกันต้องรู้สิครับว่าคู่เจรจากับเรานั้นน่ะ เห็นพ้องกับเราไหม เป็นไปในแนวทางเดียวกันไหม คนที่นั่งเจรจากับหัวหน้าพรรคประชาชนเลขาธิการพรรคประชาชนรองหัวหน้าพรรคประชาชนและโฆษกพรรคประชาชนต้องรู้สิครับว่าผลการพูดคุยเจรจานั้นมันออกบวกมันออกลบ หัวงอกหัวดำทั้งนั้นเนี่ยที่นั่งเจรจาที่พรรคเพื่อไทยส่งไปรู้ครับ